รู้จักกับเกียร์ออโต้ จิบจิบแล้วพอแล้วหินมันยิ่งกว่านี้ ก้อนใหญ่ไม่มีแล้ว
เขาออกไปแล้วเหรอ อ๋อจะมีฟรี อ๋อติดนี่ไงคนห้วย จ่าย
เกียร์สองอ่ะถ้าเกียร์หนึ่งจะช้ากว่านี้ด้วย นะ ต้องศึกษาเกียร์มา ไงพี่ตูนไหวไหม
ไหวครับ สบายมาก
เราดิ้นขึ้นมาที่เดียวเลยตรง โอเค เออมันอะไรวะมันทำไมมันถึง
ผมจะดูอยู่เนี่ย
ไอ้ห่ามันล็อกไม่อยู่
หรือว่าไอ้นี่พี่หักไปวะ ไอ้ตัวเดือยข้างในอ่ะ
อ่ะ
เออเนี่ย
มันไม่มีอะไร
เออ มันก็เลยปึ๊ดปึ๊ด
ไหวไหมพี่น้อง
โดนไม่ได้เลย
เออให้มีแบบเร้าใจนิดนึง
ไม่มีเลยมันก็ไม่ดี <laughs> ไม่หนุก
ให้มันดีดหน่อย ผ่านเนิน เนินสนุกมาหนึ่งเนินอีกเนินหนึ่งสองเนินแล้ว ตอนที่แล้วมาแห้งแล้งกว่านี้ กล้องมันถ่ายเสื้อ ถูกไหม มันติดกระจก ทำไมผานสวรรค์ต้องแก้มือไม่เสียสอง
เอาอีกรอบเหรอ
ไอ้คราวที่เราพอเปลี่ยนแบตปุ๊บอะพอใช้สองมันก็ขึ้นมาตลอดปุ๊บปุ๊บมาตลอดนะ
<laughs> อ่า ใช่
แค่หนึ่งมันไม่มีแรงมันช้าไป
เออมันไม่มันค่อยๆส่งมันเอออยู่นั่นเลย
เออ นะใช่ไหม
พอสองบืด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 เลย
ทางก็ชุ่มฉ่ำ กว่าที่เคยมา
ดูเลย เขียวเมื่อกี้พี่มาแห้งแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห สีเขียวๆได้มาก่อนเห็นเลย
ของสาม
น้ำน้อยครับ
มีให้โชคมันทำงานมั้งไงยุบยับยุบยับ
ยืดยกหน่อย
<laughs>
ยืดโชคกูยืดป่ะ ยืดหน่อยยืดยืดทุกพันแล้วนะ
ยืด ยุบวับยุบวับ อ๋อเนี่ยแม่น้ำยาวยาวหน่อย
เขาที่น้ำเนี่ยนี่มันเปลี่ยนหมดเลยนะ หรือว่าต้นไม้มันขึ้นมัน
ผมว่าน่าจะเป็นต้นไม้ขึ้น
พอแล้วน้ำลึกกว่านี้ แต่มันแห้งอ่ะ
แห้งแล้ง
เออของเขานี่มันเขียว
ที่ทางสีดำก็ออกหน้าไปก่อนดีกว่าครับ
มีคนพักผ่อน
ชาวบ้าน
ก็เดินมา
มาเป็นคู่นี้ก็เสร็จเลย
ไม่รู้
เดินหน้าเดินหน้าอย่าแช่นานเดี๋ยวไข่เย็นหมด
เอ้ย
เรียกแม่บ้านผมหน่อย
เฮ้ยเข้ามาไงวะเนี่ย
เดินมาวะ
ไม่งงหรือว่าคนแถวนี้
ถอยนะ
อ่ะ
คน
ห้ามถอยนะ
เออ เดินมา
ถอยมาตูดบุบไม่รู้ด้วย เอาละฝนมาแล้วหน้าฝนมาแล้ว หน้ารถติดเลยครับไฟแดงหรือเปล่า ติดแรงติดแรง พี่คู่พอขึ้นห้วยสี่นะครับให้เข้าซ้ายเลยครับ
แรง
ไปก่อนครับงานครับ ออกไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ใครเยอะมาก เมมกี่จิกอะพี่
32ทำได้แค่4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วนั่นมันก็วนกลับมาทับ
เหรอ
เออ มันวนไปเรื่อยนะเว้ยที่เรา
หรือว่ามันเต็มแล้วก็ดึงออก
มันไม่มีซึมว่าไงเพ่ หลา
จะกินเด็กไงพี่
พี่สั่งผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ผ่าน
ถ้าอยากถอดไปผาสวรรค์กับผมใหม่
เข้าผาสวรรค์เนี่ยถอดแหลกออกแล้ว
ของผมที่ผาสวรรค์น่ะหลุดลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะพี่
แล้วมันไปไหนแล้ว
บ้าน
มันยังติดมันยังที่ดาวกัน
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
เสียงเริ่มใสเลยเสียงเริ่มใสแล้ว
ผมไม่มีแหละ
พอกึ่มกึ่มพอกึ่มกึ่ม
ก็แบบว่า
แหลกอยู่ที่บ้านนะพี่ขี้เกียจติดละ
ไม่ใช้ก็โอนมา
น็อตโดนหายมันฉีกแล้วพี่มันแค่ เหลือไม่กี่ตัวเองนะพี่
อยากได้ของฟรีก็
จะเอาไปติดทำไมมันไม่สวย
ที่ว่าท้ายมอไซค์